สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนคำไวยพจน์ สำนวนและประโยคความรวมความเดียวกันนะคะลูก ที่เราเรียนมาแล้วคำไวยพจน์ก็คือคำพ้องความคำที่มีความหมายคล้ายๆกันนั่นเองนะคะลูก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะลูก อันแรกนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำไวยพจน์ และคำที่มีความหมาย ที่มีความหมายคล้ายกันนะลูกนะ เรามาดูเลยแบบฝึกหัดเลยค่ะลูก เราแบบดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะคำแรกเลยนะคะลูก ในเรื่องของคำว่าดินคำที่มีความหมายกับคำว่าดินนั้นนะ เช่นอะไร ยกตัวอย่างนะลูกควรยกตัวอย่างให้ เช่นคำว่าอะไร พระสุธา ปัทภี ธรณี ล่าธาตรี เช่นเดียวกับคำว่าน้ำลูกวารีคงคาชลาลัย หรือคำว่าลมคำว่าไฟ ป่า ฝน ฟ้า เป็นต้นนะคะ ให้นักเรียนสืบค้นโดยนะลูกนะ และหน้าต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของภูเขาดอกไม้ เอ๊ะภูเขานี่คืออะไรอะบรรพตคีรี สิงขรพนมใช่ไหม ลูกสืบค้นในพจนานุกรม และสืบค้นในเน็ตได้นะคะ นี่คืองานที่ควรให้ลูกทำในเรื่องของเกี่ยวกับคำพ้องความนะลูกนะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำเกี่ยวกับสำนวนภาษากันนะคะลูก สำนวนภาษาอธิบายไปแล้ว สำนวนภาษารวมทั้งสำนวนสุภาษิตคำพังเพยจะรวมกัน วันนี้เราจะมาเกี่ยวกับสำนวนภาษาเกี่ยวกับเรื่องกินกัน ขึ้นต้นด้วยคำว่ากิน กินมีอะไรบ้างนะคะลูก นักเรียนทำในสมุดนะคะลูก เมื่อกี้ควรลืมบอกไป เตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะลูกนะคะ ไม่ต้องเขียนคำตอบทั้งหมด เขียนแค่ข้อ1เนี่ย สมมติตัวอย่างนะลูก ข้อที่1เนี่ยคำว่ากินดิบเนี่ย กินดิบมันตรงกับข้อความอะไร สมมติว่ากินดิบหมายถึง มีอะไรอะลูกทำอะไรดีกินดิบ มีชั้นเชิงในการเอาชนะเหนือกว่าคู่ต่อสู้นี่คือกินดิบเลย ก็คือเอาคำว่างองูน่ะไปเขียนเติมหน้าที่รูปหัวใจ หน้าคำว่ากินดิบคือข้อที่1หรือที่2คำว่ากินเส้นกินเส้นตรงกับอะไรเอ่ย กินเส้นมันชอบกันเข้ากันได้นี่ มันก็ตรงกับอะไรอะมันตรงกับข้อฉอชิง ลูกก็นำข้ออะไรคะลูก ข้อฉอชิง มาเติมลงไปในรูปหัวใจ ข้อที่2หรือข้อที่3กินรังแตน ตรงกับอะไรดี กินตามน้ำ กินนอกกินใน กินเสร็จกินเลย กินลมกินแล้ง กินปูนร้อนท้อง กินน้ำเห็นปลิง กินเหล็กกินไหล ข้อ11นะลูก กินน้ำตาต่างข้าว ข้อ12กินน้ำพริกถ้วยเดียว กินบนเรือนขี้บนหลังคา กินในที่ลับไขในที่แจ้ง กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง เอาคำที่ทางขวามือนะลูกไปเติมที่หน้าซ้ายมือนะคะ ให้นักเรียนทำในสมุดนะลูกนะทำในสมุดนะคะ ค่ะ ต่อไปนะลูกเรามาทบทวนเรื่องประโยคความรวมความเดียวหรือประโยคสามัญกันนะคะ ความเดียวก็คือประโยคสามัญนั่นเองลูก ประโยคความรวมอธิบายไปแล้วนะคะ จะต้องมีคำเชื่อมเข้ามาเกี่ยวข้องคำเชื่อมนี่คือคำสันธาน ส่วนประโยคสามัญจะไม่มีคำเชื่อมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มาดูกันเลยลูกนะคะ มาดูกันว่า ในแบบฝึกที่ควรให้ทบทวนเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างให้ เช่นคำว่าประโยคที่1เนี่ยลูก เธอจะอยู่บ้านหรือเธอจะไปเที่ยวคำว่าประโยคที่1เธอจะอยู่บ้านหรือเธอจะไปเที่ยว ประโยคที่1ลูกก็แยกเป็นประโยคสามัญขึ้นมา เธอจะอยู่บ้าน ประโยคที่2ก็เธอจะไปเที่ยวคำเชื่อมคืออะไรลูกคำเชื่อมคืออะไรคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือคำว่าหรือใช่ไหมคะคำว่าหรือใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ ค่ะมาดูประโยคที่2นะคะ ประโยคที่2เขาบอกว่าอะไร อาหารร้านนี้ขายดีเพราะแม่ค้าพูดจาไพเราะ นักเรียนก็แยกออกมาลูกประโยค1ประโยค2ประโยคสามัญประโยคที่1คืออะไร ประโยคที่2คืออะไร และคำเชื่อมคืออะไรนะคะ ข้อที่3ค่ะ ฉันรักคุณพ่อและคุณแม่ บอกใบ้เลยว่าคำเชื่อมนี้ก็คือคล้อยตามกัน ข้อที่4เพราะเขาไม่สบายจึงต้องหยุดเรียนคำเชื่อมนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลกัน และก็ข้อที่5ลูกทำนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่5เหมือนกันนะคะลูก เพราะทุกคนเตรียมสมุดมาแล้วใช่ไหมคะทำลงในสมุดแล้วเรามาเฉลยพร้อมกันในวันที่สู่วันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นทำลงในสมุดนะลูกทำให้เรียบร้อยขีดเส้นกั้นหน้าจบด้วย วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ